ACCORD G แปด อยากได้จอ Android ตรงรุ่นจัดให้ค่ะ ติดตั้งทั้งทีเอาให้ดีเอาให้แรงไปเลย จะได้เล่นกันแบบมันๆนะคะ เลือกใช้สเปคยอดฮิต Ram สาม ROM สามสิบสอง CPU แปด Core สองจุดศูนย์ กันเหมือนเดิมจ้า หน้าจอ QLED ภาพสวยงามคมชัด ทรัพย์เจริญประดับยนต์ การค้นหาต่างๆในแอปพลิเคชันได้ทั้งคำสั่งเสียงแป้นพิมพ์นะคะ ตอบสนองรวดเร็วทันใจแบบนี้เลย YouTube ก็มีให้ทั้ง YouTube แดงที่ผูกกับเมลนะคะ แล้วก็ YouTube Vanced ที่ไม่มีโฆษณานะ ใครไม่ได้สมัครพรีเมียมไว้ก็สามารถดูผ่าน YouTube Vanced กันได้นะคะ แบ่งสองหน้าจอได้ทุกสเปคทุกราคากันอยู่แล้ว ปรับแสงปรับเสียงต่างๆ พักหน้าจอ ใส่ซิมได้แชร์ hotspot ได้นะคะ ใครอยากซื้อซิมเน็ตรายปีมาใส่ก็ได้ Accord รุ่นนี้ได้หน้าจออยู่ที่ สิบ นิ้วเลยนะ ยิ่งเราเลือกใช้จอที่มีความคมชัดของหน้าจอดีๆ โอ้โห ยิ่งสวยงามเข้าไปใหญ่เลย นี่ดูภาพมุมไกล สวยอ่ะ ลูกค้าถูกใจมากนะ กดปุ๊บมาปั๊บถึงแม้เน็ตจะไม่แรง ก็ยังอัปโหลดได้รวดเร็วทันใจเนาะ เพราะว่า ซี พี ยู มันแรงนะจ๊ะ ทำไมไม่เห็นจะต้องใช้แรมรอมสูงอะไรเลยเนี่ย แค่แรมสามรอมสามสิบสอง ก็กดปุ๊บมาปั๊บแล้ว เพราะอะไร อย่างที่บอกเลยก็คือ ซี พี ยู มันแรงนะจ๊ะ ต่อให้เราเลือกแรมรอมสูงแต่ ซี พี ยู ไม่แรงก็ค่าเท่ากันนะ การอัปโหลดมันก็ไม่ได้รวดเร็วทันใจแบบนี้นะคะ รองรับการเล่นไฟล์ผ่าน ยู เอส บี นะคะ ไม่ว่าจะเป็น เอ็ม พี สาม เอ็ม พี โฟร์ สามารถเสียบเล่นได้นะคะ โดยพอร์ตก็จะไว้ให้ในเกะนะคะ ไม่เกะกะ ไม่ว่าจะเป็นพอร์ตในการเสียบ ยู เอส บี หรือว่าใส่ซิมการ์ดนะคะ สามารถไปติดตั้งซิมการ์ดเพิ่มเองวันหลังได้นะจ๊ะ รองรับการเล่นวิทยุด้วยนะ ใครชอบฟังวิทยุก็เล่นได้ เวลาที่เราเล่นวิทยุหรือว่า ยู เอส บี เนี่ย เราก็ไม่ต้องแชร์เน็ตนะคะ ลูกค้า แชร์เน็ตเฉพาะเวลาเล่นแอปต่างๆ พวก Google Map ทีวีออนไลน์ YouTube Netflix อะไรพวกนี้เนาะ แอปในการดูทีวีออนไลน์ก็ลงไปให้เป็น Cinema เหมือนเดิมนะคะ มีช่องเยอะภาพสวยงามคมชัด ส่วนถ้าชอบแอปอื่นก็ล็อกอิน Play Store ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่ชื่นชอบเพิ่มเติมกันได้เหมือนเดิม พูดเหมือนกันทุกคลิปละจ้ะ เพราะว่ามันใช้งานเหมือนกันนะจ๊ะ <laughs> วันนี้ก็มาให้ดูอีกผลงานการติดตั้งให้กับรถ ACCORD G แปด นะคะ รถเก่าใหม่ค่ายไหนอยากได้ขอให้บอกนะจ๊ะ พร้อมจัดพร้อมจัด ลองมาดูสินค้าหน้าร้านกันได้นะคะ มีให้เลือกอีกหลากหลายสเปค จะได้เห็นภาพมากขึ้นว่า เอ๊ะ ทำไมราคามันต่างกัน มันดีต่างกันยังไงเนาะ บางทีคุยอย่างเดียวเราก็ไม่เห็นภาพเนาะ โอเค ไปก่อนจ้า คลิปสั้นๆเนาะ เพราะว่ามันเหมือนกัน เล่นดี เล่นเร็ว เล่นแรง ของดีของแรงเหมือนกัน ทุกคลิปอยู่แล้ว นะจ๊ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย ร้านเปิดทุกวันนะ หาอะไรก็สอบถามกันเข้ามาได้ดูตัวอย่างผลงานหน้าเพจกันได้นะคะ แอดมินขยันลงให้ดูหน้าเพจกันตลอดนะ ไปละจ้า ขอบคุณทุกท่าน สวัสดีจ้า